สวัสดีครับ พวกเรา EyesOnCamera วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูงาน FotoclubbKK The TTArtisan Demonstration in Thailand
Mamma mia!
ซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นที่ FotoclubbKK เลยนะครับ งานนี้เนี่ยเราจะมีจำหน่ายเลนส์ของ ttartisan ในราคาพิเศษเลยนะครับ สามารถมาดูมาเลือกช็อปกันได้เลยนะครับ โดยงานนี้เนี่ยจะมีถึงวันที่ 2 กรกฎาคมเท่านั้นครับ วันนี้เป็นงานเปิดตัวของ ttartisan นะครับ ในช่วงเช้าเนี่ยเราจะได้พูดคุยกับกลุ่ม ttartisan ก่อน หลังจากนั้นทุกคนก็จะได้ยืมเลนส์ของ ttartisan มาทดลองใช้กันครับ สุดยอดเลยใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม โดยกลุ่มแรกเนี่ยเราจะแยกไปถ่ายนางแบบก่อน ส่วนกลุ่มที่2นะครับจะเดินไปถ่าย street photo ข้างนอกก่อน เนื่องจากวันนี้คนเยอะมากเลยครับ ตัวผมและจานวิทย์นะครับเราเป็นคนกลุ่มที่ 2 ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจะได้วอร์มมือกันก่อนและได้ลองเล่นเลนส์กันก่อนครับ เลนส์ที่ผมใช้เนี่ยคือเลนส์ 35 mm f/1.4 และผมใช้กล้องฟิล์ม Canon canonet ql17 ฟิล์ม kodak Gold 200 ซึ่งฟิล์มที่ผมใช้นะครับเป็นฟิล์มที่บูดแล้วครับ แต่ว่าผมขอบอกเลยนะครับ ภาพไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ส่วนของจานวิทย์เนี่ยจานใช้ 50 mm f/0.95 m นะครับ ซึ่งผมขอบอกอีกทีเลยนะครับ ว่าแต่ละภาพที่ผมได้จากเลนส์นี้เนี่ยมันดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีของภาพนะครับ ผมแทบไม่ต้องไปปรับสีหลังบ้านเลยนะครับ ครับและตอนนี้เราก็ออกมาเดินอยู่ตรงใต้สะพานนะครับ กับคุณ vithaya เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ลองหลาย ๆ ระยะของเจ้าตัว 50 เนาะหลาย ๆ F ของมันว่า
เดี๋ยว
จุดไหนคมสุดจุดไหนเป็นยังไงบ้าง 0.95 ก็ได้อยู่นะละลายหลังได้มันมากเลย
นี่อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับผมว่า
อันนี้มันสุดอยู่แล้ว แต่ว่าผมปกติผมใช้ 35 อยู่แล้วไง อยากลอง 50 บ้างว่าเป็นไง
อ๋อ อ๋อแล้วมันแตกต่างกันยังไงอ่ะ
ก็ระยะมันจะ เข้าใกล้มากกว่า เข้าใกล้แบบ
อ๋อเข้าใกล้มากกว่า
คือด้วยความที่ผมอยากจะลองฝึกถ่าย นางแบบถ่ายคนอะไรเยอะขึ้นก็เลยอยากจะลอง 50แล้วก็เลยได้ประสบการณ์เอา
อ๋อ
50 มาเดินแบบ street ด้วยอะไร
หลังจากนั้นพอเราเดินกันเสร็จ ผมกับจานวิทย์เราก็ไปที่ studio Photo Club กัน ซึ่งงานนี้เนี่ยมีนางแบบมาด้วยนะครับ ผมนี่อยากจะกรี๊ดเลย เพราะตัวผมเองเนี่ยอยากลองถ่ายภาพ portrait อยู่แล้ว เพราะผมนะครับก็ยังตามหา feel การถ่ายภาพแบบที่ผมอยากถ่ายอยู่ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมปลดล็อกมากๆเลยนะครับทำให้ผมได้แนวทางการถ่ายภาพของตัวเอง และนี่คือนางแบบของเราในวันนี้ ซึ่งตอนผมไปถึงนะครับ ผมก็เริ่มการถ่ายภาพขาวดำเลยหลังจากที่ผมเห็นนางแบบแล้วนะครับ ลองไปดูภาพกันเลยครับ ภาพที่ผมขึ้นให้นะครับ เป็นภาพจากเลนส์ 35 mm f 1.4 ซึ่งภาพดีมากครับ เป็นครั้งแรกที่มีคนหลาย ๆ คนเนี่ยบอกผมว่าภาพดีมาก และตัวผมเองก็ชอบภาพมากเลยครับ วันนี้เนี่ยก็สนุกมากเลยนะครับ แต่ผมยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะงานนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษสำหรับคนที่มาร่วมงานด้วย คือ เราต้องส่งภาพไปประกวดเพื่อลุ้นรับเลนส์จากทาง TTArtisan ด้วยล่ะครับ รายละเอียดเนี่ยสามารถดูได้ที่ IG FotoclubBKK นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ